สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นภาพนี้อาจจะแปลกใจแต่อย่าได้แปลกใจแต่อย่างใดแมวไม่ได้เป็นอะไร แต่วันนี้เราจะมาอวยยศตลอด 25 ปี เอ้ย 2025 ที่ผ่านมา ใครที่ประสบภัยหนักสุด นี่เดาออกกันหรือยังว่าแมวที่ประสบภัยนั้นคือใคร เราจะยังไม่เฉลยแต่บางคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร นี่ก็คือช่วงเดือนกลางเมษาสงกรานต์แมวมีอาการฉี่ไม่ออกนะตอนนั้นนี่คือครั้งที่สองที่ประสบภัย คืออาการค่อนข้างมีความหนักพอสมควร ก็คือมีพื้นฐานแล้วก็พอดูออกว่านี่คืออาการแมวฉี่ไม่ออกแน่ๆเลยเนาะพฤติกรรมเขาก็จะเซื่องซึมแล้วก็กินข้าวไม่ได้ ก็เลยตกบ่ายมาพาเขาไปหาหมอ ก็ทำการสวนฉี่ด้วยการวางยาสลบผ่านสายน้ำเกลือคุณหมอดูดออกมาคุณเห็นไหมคือสีเขาค่อนข้างเป็นสีแบบฉี่ปนเลือดนี่คือยกให้เป็นแมวตัวนึงถ้าเกิดใครที่ท้อแท้ใจนี่คือมองเขาไว้นะทุกคนนะเพราะว่าเขาเป็นแมวที่มีความสู้อุตสาหะบากบั่นเหลือเกิน อุปสรรคที่เจอมาในชีวิตเขาผ่านมาได้เกือบหมดแล้ว ช่วงพักฟื้นร่างกายก็ปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆเนาะก็พยายามฉี่แหละหลังจากนั้นก็คือจะมีการแมวตีกันหูบินเจ้าเสือฟูตีกับเจ้าเสือไปเจ้าเสือไปหูบินค่ะ ยังไม่พอมีแผลเกิดจากอะไรก็ไม่รู้บริเวณราวนมเห็นไปถึงตับไตไส้พุงข้างในใช้เวลารักษาประมาณเกือบ1 เดือน ในช่วงนั้นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากเลยนะเอ้ยอันนี้คือนอนเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรและหลังจากแผลบริเวณราวนมใกล้หายมีแผลใหม่เขาจะไปคิดว่าอยู่ดีๆเฮ้ยแมวมีฝีได้ไงถ้าปคอกระเลียไม่เกินสักวันเราเห็นตุ่มนูนๆแล้วก็สังเกตผิดปกติเราก็เลยเอายาหม่องมาทาเช้าวันต่อมาจะอุ้มมาจะไหมทุกคน ปรากฏว่าฝีแตกมันเหม็นมากแผลนี้คือแผลใหญ่มากใช้เวลารักษาค่อนข้างนานรวมๆแล้วช่วงนั้นเขาได้ใส่ปลอกคอกระเลียเกือบ2 เดือนกว่า และบาดแผลที่เจอล่าสุดนั่นก็คือแถวบริเวณตัว แต่ว่าติดกับขาหน้านะทุกคนก็คือเป็นบาดแผลการร่องรอยการตีกันของเจ้าแสบฟูกับเจ้าเสี่ยวไปนี่แหละแต่ว่าไปคือหนักสุดเป็นแผลที่เห็นซากกายธรรมข้างในแต่ไตไส้พุงอีกเช่นเคย และแมวก็กลับมาฉี่ไม่ออกได้เดือนธันวานี้คือไปหาหมอสองรอบรอบแรกหมอบอกว่าให้ยามากินแล้วก็ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นเลยเนาะรอบสองคือไปหาใหม่ก็คือต้องไปสวนฉี่ก็จะบอกว่าไปสวนฉี่รอบนี้คือได้แผลมาด้วยไปหาหมอรอบล่าสุดนี้ก็คือไม่มีอาการฉี่ปนเลือดแต่อย่างใดแต่ก็คืออ่ะวางยาสลบแล้วก็สวนฉี่ก็ใช้เวลาสวนค่อนข้างนาน คือในชีวิตเจ้าเสี่ยวไปค่อนข้างจะอุปสรรคเยอะดี แต่เขาเป็นแมวตัวหนึ่งที่จริงๆ จะบอกตั้งแต่ต้นคลิปถึงท้ายคลิปเลยว่าเขาเป็นแมวที่สู้มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมกฎของการสวนฉี่ก็คือไม่มีนิ้วแต่เป็นตะกอนเศษเล็กน้อยซึ่งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นคือมันต้องจ้องจริงๆนะถึงจะเห็น นี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่โดนแมวกัดเลือดกระสาดกระเซ็นได้ขนาดนี้ก็คือดูสิตอนแรกเหมือนจะไม่เจ็บแต่ว่าเชื่อไหมระบมเป็นเดือน รอบนี้ไปตื่นตัวจะยาสลบได้ค่อนข้างดีดดีดมากเกินไปเนาะและทีเนี้ยหมอก็คือยังไม่ได้ดึงสายน้ำเกลือที่อยู่ในแขนออกให้ ก็คือมันเหลือแต่เข็มนะทุกคนนะมันไม่ใช่เข็มที่เป็นอันนั้นนะมันเป็นเข็มพลาสติกอ่ะล่าสุดไปดึงออกเอง คือบาดแผลภายนอกเราสามารถรักษาให้เขาได้แต่บาดแผลภายในหรือว่าการเจ็บป่วยภายในนั้นเราไม่สามารถรักษาได้เลยเพราะฉะนั้นการพึ่งพาหมอเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่สำคัญ ต้องเก็บเงินไว้ด้วย คือเมื่อไหร่ที่ป่ายไม่สบายเราก็จะรู้สึกเศร้าเพราะนั่นคือความเจ็บปวดของเขา เราก็อยากรักษาเขาให้ไวที่สุด เลี้ยงกันมาตั้งแต่แบบเบาะเราก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปจนแก่เฒ่าหรือว่าวันหนึ่งที่เรามีลูกเราก็อยากให้เขานั้นได้เล่นกับลูกเรา ซึ่งนี่คือ moment ที่อบอุ่นและฮิวใจเราได้ดีที่สุด คือการเติบโตของแมวในแต่ละปีนะทำให้เราค้นพบว่าเราควรป้องกันบำรุงหรือว่ารักษาส่วนไหนของแมวคือรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนะ Amazing มาก คือใครจะไปคิดว่าเจ้าเสี่ยวไปวันนึงหายไปแล้ววันหนึ่งจะกลับมานั่นคือสิ่งที่แบบ ดีใจมากมากที่สุดในชีวิตเลย เราจะบอกเขาเสมอว่าเฮ้ยไปขอบคุณนะที่ตัดสินใจกลับมาหากันนะ คือทางนี้อาจจะเป็นคนที่เลี้ยงแมวไม่ได้ดีเท่ากับบ้านอื่นๆ แต่ก็เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เลี้ยงแมวด้วยความรักที่จริงใจบาดแผลต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาเขาผ่านมันมาได้ด้วยดี แม้จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้กำลังใจดีๆจากคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงเหมาะแก่เขาแมวที่ประสบภัยขยันเหลือเกิน ปีหน้าพอแล้วนะขี้เกียจพรุ่งนี้มาลุ้นต่อมีรางวัลอะไรอีกวันนี้ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย